ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พามารีวิวครับ มารีวิวเทรลเลอร์ อ่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ของพี่คูโบต้าตัวใหม่ล่าสุดครับ เป็นเป็นตัวสเปค ห้า ตันกว่านะครับผม ห้า ตันกว่า อ่า ชุดดุมที่เฮาใส่ก็สิเป็นชุดดุมหกล้อนะครับผม ดุมหกล้อห้าน็อตหกน็อตนะครับผม จะมีอยู่สอง สองแบบนะครับผม ในส่วนของดุมล้อ ดุมล้อหกล้อนะครับผม อ่า สเปค สเปคของเขาทั้งสองตัวนี้ ขนาดเท่ากันครับผม ความกว้างอยู่ที่สองเมตรสามสิบ อ่า ความยาว ความยาวเฉพาะปูพื้นรวม รวมที่ slope ด้วยนะครับผมก็อยู่ที่ห้าเมตรนะครับ ความแตกต่างสอง สอง สองลำนี้ก็แตกต่างกันที่ชุดล้อนะครับผม แต่ถ้าว่าเป็นชุดล้อดุมโฟวิวก็แนะนำเป็นขึ้นหนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่ขึ้นได้ครับผม แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเฮาลากระยะไกลแหน่จักหน่อย อ่า ในส่วนของลูกปืนก็อาจสิบ่ดีหกล้อนะครับผม ก็ ข้อ ข้อแตกต่างเนาะครับผม ความสูงก็บ่ถือว่าแตกต่างกันหลายครับผม ก็ก็บ่แตกต่างกันหลาย เพราะว่าดุมธรรมดา ดุมโฟวิวเฮาก็ใส่กระทะขอบสิบห้าเนาะครับผม แต่ถ้าว่าดุมหกล้อก็จะเป็นขอบ ขอบสิบหก ก็ก็เลยก็เลยมองความสูงก็บ่แตกต่างกันหลายปานใดนะครับผม อ่า แตกต่างกันที่การรับน้ำหนักซะมากกว่าครับผม ถ้าชุดดุมหกล้อนะครับ การรับน้ำหนัก การแบกน้ำหนักก็สิดีกว่าชุดดุมโฟวิวนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นตระกูลตระกูลชุด ชุดดุมหกล้อนะครับผม เป็นเป็นรถบรรทุกอยู่แล้ว ถ้าเป็นดุมโฟก็น้ำหนักประมาณสี่ตัน สี่ตันห้า ก็โอเคในส่วนของการลาก หารถเกี่ยวนะครับผมก็เอามาเปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้เปรียบเทียบในส่วนของ คุณภาพและก็ราคาครับผม ถ้าในส่วนของราคา ดุมหกล้อก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับผม ห้าหมื่นหกพัน บาท ในส่วนของชุดดุมล้อหกล้อนะครับ ถ้าชุดดุมโฟวิวก็ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาท นะครับผม แต่ถ้าว่าเขามีอุปกรณ์เสริมคือเพิ่มระบบไฟก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่าพิจารณาอีกอู่หนึ่งนะครับผม หรือว่า พ่อแม่พี่น้องสิมาเบิ่งของก็ อ่าอู่เฮาก็อยู่ที่บ้านหนองปลาแดกครับผมตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมเฮาก็สิอยู่เส้นสตึกจอมพระครับผมเส้นสตึกจอมพระห่างจากตัว อ่าอำเภอสตึกออกมา ออกมา ประมาณสักสิบกิโลนะครับผมก็สิ อ่า มาพ้อเฮาอยู่กลางทุ่งนาผู้เดียวครับผม สำหรับสเปค เจ็ดสิบอ่าทางเฮาก็พอมีครับผมมีพอมีให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังกำลังสิสิเข้ามาเยี่ยมชมเฮาก็พอมีได้เบิ่งของครับ เบิ่งของ ราคาก็ ยังคือเก่าครับผมราคาตัวพื้นเต็มก็ สามหมื่นเก้าพัน ครับผมตัวพื้นเต็มสเปคขึ้นรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับตัวพื้นบ่เต็มก็ อ่าราคาอยู่ที่ อ่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม อ่าช่วงนี้ก็ใกล้ฤดูกาลแล้วครับ มื้อนี้ก็ ก็วันที่ยี่สิบสี่สิงหาก็ถือว่าปลาย ปลายสิงหาแล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณอีกเดือนหนึ่งเพราะว่า อ่าข้าวบางพื้นที่ปลายปลายตุลาก็เริ่มได้เกี่ยวแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองมองหาก็ อ่าแวะเข้ามา อ่าดูงาน หรือว่า อ่าทักสอบถามกันได้ครับผมเบอร์ ไลน์ เฮาก็ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ หก สามนะครับเบอร์ ไลน์ โทรและ ไลน์ นะครับผม อ่าตัวสีเขียวนี่ก็สเปคขึ้นรถเกี่ยวหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดคือกันครับเป็น เป็นเป็นรุ่น พื้นตรงนะครับพื้นตรงพื้นตรงชุดดุมโฟร์วิวนะครับผมราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาท นะครับลำนี้บ่มีระบบไฟนะครับผมก็ราคาก็อยู่ ห้าหมื่นสามพัน บาท อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหานะครับผมหรือว่าพ่อแม่พี่น้องสิมาเบิ่งของก่อนครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็แวะเข้ามาเลือกมาชมได้ครับผมเพราะว่า อ่าถ้าอยู่ ในเดือนกันยาก็พองานบ่ทันเร่งครับแต่ถ้าถึงช่วงเดือนปลายๆกันยาสิเป็นงานเร่งงานจองเนาะครับผมอ่าก็สิบ่ได้บ่ได้บ่ได้มีเทรลเลอร์จอดโชว์ คือตอนนี้เนาะครับผม ก็ ก็ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้รับชม อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาเนาะครับผมก็ ฝากไว้นำครับอู่น้อยๆกลางทุ่งนาผู้เดียวครับผม